สนับสนุนโดย J I B ครบเครื่องเรื่องไอที Acer ASUS Deva Natural คอมไทยระดับโลก Neolution Corsair Gigabyte และ Face Studio
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผมไอซ์ ThxCom ครับ สมัยก่อนนะ เวลาจะซื้อ SSD สักลูกหนึ่งนะครับ หรือว่าจะหา SSD ดีๆ มาใช้สักลูกเนี่ย หนึ่งเลยนะ เรื่องที่ต้องเครียดก็คือตังค์นะครับ เพราะว่างบประมาณในการใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ พวกเราก็เหมือนกันครับ แรกๆที่ทำ ThxCom เนี่ย กว่าจะคิดซื้อได้นะ เอาไงดีวะ เอามาสักตัวหนึ่งไว้ ซึ่งมันไม่ใช่ตังค์ผม เป็นตังค์พี่บาสเขานะครับ ก็เอามาตัวถูกๆนั่นแหละ เป็นของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกิก ลูกหนึ่งเนี่ยประมาณสักพัน พันแปดได้มั้ง ณ เวลานั้นนะผมจำไม่ผิดนะ พันแปดร้อย พันเก้าร้อยกว่าบาท เออ รับได้นะครับ ทุกๆคนก็เหมือนกันครับ ณ เวลานี้ผมมองว่าจับต้องได้แล้ว มันก็จะมีตั้งแต่ไซส์ หกสิบ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็มีแล้วแต่รุ่น แล้วแต่ยี่ห้อบางทีมัน มันจะ diff กันประมาณ แปดกิกนะครับ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ กิกนะครับ แล้วก็มี สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งเทก็มี หนึ่งเทเนี่ยลูกเป็นหมื่น หมื่นกว่าบาท อันนั้นโหดเกินไป แต่ผมเชื่อว่ามีคนที่ซื้อได้ แล้วก็ตั้งใจที่ซื้อมันมาใช้งานจริงๆนะครับ วันนี้ครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันหนึ่งตัว เป็นตัวท็อปจากแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ ดูกันเลยดีกว่า เพราะมันคือตัวนี้ครับ Kingston HyperX Savage สองร้อยสี่สิบ กิกเดี๋ยวบอกข้อดีของ SSD นิดนึงนะครับ เผื่อว่าใครที่ยังไม่รู้จริงๆ SSD เนี่ยมันเป็น NAND Flash และไม่ใช่จานหมุนนะครับ ทำให้การอ่านข้อมูลเขียนข้อมูลมันเร็วขึ้น ก็คือการเข้าถึงข้อมูลนั่นแหละนะครับ Data Transfer นั่นเอง มันจะไม่หมุนและทำให้อุณหภูมิลดน้อยลง เสียงน้อยลงนะครับ ที่สำคัญกินไฟน้อยลง เออ ถ้าเกิดว่าเอา SSD ไปเทียบกับ ฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยนะ คนละเรื่อง ถึงแม้ว่าราคาของ SSD จะสูงกว่าก็ตามนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพที่ได้กลับมา SSD นั้นเด่นกว่าทุกๆเรื่อง คนละ คนละเรื่องแล้วหลายเท่ามากนะเดี๋ยวดูกันครับหน้าตาเป็นยังไงส่วนสไตล์เราก็คือ bundle ก่อนอ่ะอย่างแรกเลยครับเป็นสาย SATA สามจุดศูนย์ หก กิกสายสีดำหัวสีดำครับเขาให้มันหนึ่งเส้นและถัดมาเป็นสมุดคู่มือในการใช้งานและติดตั้งบวกกับสติ๊กเกอร์ HyperX อีกหนึ่งอันครับแล้วก็ถาดแปลงขนาดของมันครับจาก สองจุดห้า นิ้วนะครับเป็น สามจุดห้า นิ้ว นะครับเป็นสีดำอลูมิเนียมมีโลโก้ HyperX อยู่ตรงนี้ด้วย ที่สำคัญครับเขาแถมสกรูมาให้ด้วยครับสองชุด อ่าเป็นสีดำเหมือนกันครับแล้วก็ชิ้นนี้ครับเป็น Exclusive Bundle เลยของแถมที่ไม่มีใครเขาแถมกันหรอกนะครับแต่ Kingston ให้มา อันนี้ครับเป็น box แปลงจาก SATA นะครับมาใช้เป็น ยู เอส บี ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันจะกลายเป็น external hard drive อีกหนึ่งลูกสายเขาให้มาด้วยนะครับเป็นแบบนี้ครับหนึ่งเส้น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะฮะ Data Transfer ไม่ต้องห่วงครับเป็นกล่องพลาสติกลายปัดเสี้ยนสีม่วงๆอ่อนๆนะครับมีโลโก้ HyperX อ่าง่ายๆครับวิธีติดตั้งคุณปลดล็อกตรงนี้ก่อนแล้วก็สไลด์มันออกมาฝานะฮะ เสร็จปุ๊บคุณก็เอา SSD เนี่ยเสียบเข้าไปเลยซึ่งมันเป็น hot swap อยู่แล้ว นะครับแบบนี้ วางลงไป แล้วก็กดเข้าไปครับง่ายๆให้มันตรงนะฮะปุ๊บแค่นี้เองซึ่งมันจะมีตัวนี้ครับ เพิ่มความหนาจากเจ็ดมิลนะครับของ SSD เนี่ยให้กลายเป็นเก้ามิล เพื่ออะไรครับมันจะได้แน่นเวลาเราปิดฝาตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตัวแปลงเนี่ยนะตัวเพิ่มความหนามันเนี่ย มันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันจะไม่แน่นนะครับเป็นอันตรายได้แล้วก็ล็อกกลับไป ไปเสียบใช้เป็น external ได้เลยครับอีกหนึ่งลูกเจ๋งเลยอะ และ bundle ชิ้นสุดท้ายครับโคตร Exclusive อันนี้เป็นไขควงอลูมิเนียมสีดำมีโลโก้ HyperX นะครับแล้วก็มีคลิปเอาไว้หนีบกระเป๋าเสื้อได้ด้วย มันเป็นไขควงยังไงนี่คุณเปิดตูดออกมาเป็นเกลียว นะครับแล้วคุณก็เอามันมีสามอันนะนี่นี่ ที่มันออกยากก็เพราะว่าหัวมันเนี่ยเป็นแม่เหล็ก สมมุติว่าคุณจะใช้นะครับตัวนี้คุณก็ วุบนี่เป็นแม่เหล็กครับเหนียวด้วยเห็นไหมฮะ ปึ๊บแบบนี้ครับก็เลือกเอา มีทั้งหมดสามแบบครับทีนี้ครับหน้าตาของตัว Savage ตัวนี้นะครับคงเห็นกันแล้วแหละปะเกียแหม อืมอ่ะดูใกล้ๆกันดีกว่าครับตัว SSD ครับอย่างแรกเลยครับเขาจะวัดกันที่ฝาด้านบนอันนี้คือฝาด้านบน นะครับ body มันจะเป็นอลูมิเนียมหมดเลยทั้งตัวโดยรอบจะเป็นสีดำด้านนะฮะแต่ตรงนี้ครับฝาที่เขาดีไซน์ให้มันเป็นรูปตัว X ไกลๆแบบเนี้ย เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันสีแดงบรอนซ์นี่สะท้อนแสงให้ดูเลยแบบนี้ นะครับสวยงาม นะฮะแล้วก็จะมีโลโก้ครับคำว่า HyperX ด้านข้าง นะฮะจะมีขอบเป็นแบบนี้ด้วย เป็นมิเนียมกลับเส้นนะครับ สวยงามครับ เราจะเรียกว่าความหนาก็ยังไงอยู่ เพราะว่ามันหนาเพียงแค่ เจ็ด มิล เรียกว่าความบางจะดีสักกว่า เจ็ด มิลลิเมตรจริงๆนะครับ บางเฉียบเลย ก็จะมีรูให้ยึดนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกันสำหรับการติดตั้งลงเคสมึงแหละ ลง tray ลงถาแปลงมึงแหละ ได้หมดครับ อ่ะ แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านสุดท้ายแล้ว ด้านล่างของ SSD นั่นเอง นั่นจะมี label นะครับ บอกชื่อรุ่นว่าเป็น HyperX Kingston นะครับ Savage สองร้อยสี่สิบ กิกะไบต์ ชัดเจน ฐานของตัว SSD เนี่ยมันจะมีรูให้ยึดด้วยเหมือนกันนะครับ กับถาดก็ได้ กับเคสก็ได้ สี่ รู มีวอยครับ อย่าแกะ ตอนแรกผมว่าจะแกะดูสักหน่อยว่า เอ้ย ข้างในมันเป็นไง นะครับ แล้วก็พอร์ตในการเชื่อมต่อก็แค่ สอง ตัวนี้นะครับ เป็น SATA Power แล้วก็ SATA สามจุดศูนย์ แค่นี้เอง สำหรับสเปคของ SSD ลูกนี้นะครับ ที่หน้ากล่องเนี่ยเขาบอกไว้เลยชัดเจนนะฮะ ว่ามันเป็น ห้าร้อยหกสิบ เมก ทับ ห้าร้อยสามสิบ เมก ในเรื่องของการอ่านและเขียนนะครับ อันนี้คือ Sequential Read Write ส่วน ไอ โอ พี เอส หนึ่งแสนทับแปดหมื่นเก้า ไอ โอ พี เอส นะครับ เดี๋ยวเรา test กันให้ดูเลยให้เห็นจะๆผ่านซอฟต์แวร์ว่ามันจะวิ่งได้ตามสเปคไหม ใกล้เคียงสเปคไหม ที่สำคัญนี่ครับ ตัวโหดของเรา นี่เลย V สามร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก ตัวแรกที่เราใช้ <laughs> นะครับ อันนี้คือตัวที่เป็นซีรีส์ล่างสุดของ Kingston SSD และตัวนี้ครับ Savage เป็นตัวสูงที่สุดของ SSD จาก Kingston นะครับ มันจะมีอีกสองรุ่นที่คั่นกันไปตามหาดูนะครับ แต่มันจะ weight อย่างนี้เลยครับ ยืดปื๊ดออกมาอย่างนี้เลย คนละไซส์เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวดูกันครับ เทียบกันไปเลยพร้อมๆกัน อ่ะ เดี๋ยวมาลองตัวแรกกันเลยครับ โปรแกรมที่มีชื่อว่า เอ เอส SSD อ่า ทีละตัวครับ เริ่มกันที่ Savage สองร้อยสี่สิบ กิกก่อน ดูตัวนี้เป็น Drive C นะครับ ไฟล์หนึ่งกิกนะครับ Start ค่า write ห้าร้อยหก เมกะไบต์ per sec ค่า read ห้าร้อยยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง เมกะไบต์ per sec สี่ เค write หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสามห้า เมก สี่ เค read สี่สิบห้า สี่ เค หกสิบสี่ thread read write access time read write ใช้ได้อยู่ สกอร์ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เออ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้นิดนึง อีกวิวหนึ่ง ไอ โอ พี เอส นะฮะ ตามนี้ครับ สเปคเนี่ย เดิมๆเขาเคลมมานะครับสำหรับ ไอ โอ พี เอส สี่ เค หกสี่ Thread นะ เขาเคลมมาที่ หนึ่งแสน นะครับ ไอ โอ พี เอส แล้วค่าเขียนเนี่ยเขาเคลมมาที่ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้คือผลที่ได้ออกมา ส่วนตัวนี้ครับ ย้อนกลับไปนิดนึง ด้านบนสุดนะ Sequential Read Sequential Write นะครับ เขาเคลมมาที่ ห้าร้อยหกสิบ ทับ ห้าร้อยสามสิบ ผลออกมาตามนี้ ถือว่าผ่านแล้วแหละ แล้วก็ต่อกันด้วยตัว V สามร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกครับ SSDNow สามร้อย วี Start ครับ จะได้รู้กันไปเลยว่าเออความแตกต่างระหว่างตัวถูกตัวแพงเป็นไง สามร้อย วี เนี่ยเป็นตัวที่เราใช้บน System Test Bed บ้างบางครั้งนะครับ ตอนนี้เราใช้ Savage ซะเยอะ อืม เขียนน้อยครับ แต่อ่านเยอะอยู่ครับ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เมก per sec สี่ เค read write write เก้าสิบ นะฮะ นี่ครับ น่าจะจบที่ราวๆยี่สิบ นี่แหละ สี่ เค หกสิบสี่ Thread Access Time ก็ อืม โอเค คะแนนออกมาครับ สามร้อยยี่สิบเก้า คะแนนครับ คะแนนรวม ต่างจากตัว Savage มากๆ อ่ะ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น Crystal Disk Mark ผมใช้เวอร์ชันเก่าอยู่ครับ แต่ว่านิ่งครับผม เสถียร อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ตัวนี้ผมให้ดูแค่ Sequential Write ก็พอนะครับ ดูว่าเทียบว่ามันเสถียรมันตรงกับตัว เอ เอส SSD ไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้เวลานาน ขนาดไฟล์เท่ากันครับ หนึ่งพัน เมกะไบต์ หรือว่า หนึ่ง กิก อันนี้ตัว Savage ก่อนนะ Sequential Read อยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง เมก Write อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า เมก โอเคครับ ถือว่าใกล้เคียงครับกับตัว เอ เอส SSD อันนี้ตัว Savage สองร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวลองดูตัว อ่ะ สามร้อย วี ครับ ตัวถูกของเราเหมือนเดิมครับ อ่ะ เรียบร้อยครับสำหรับตัว สามร้อย วี หรือว่า V สามร้อย นั่นแหละนะครับ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก Read สี่ร้อยแปดสิบหก เมก แล้วก็ Write หนึ่งร้อยหนึ่ง เมก นะครับ อันนี้จากตัวโปรแกรม Crystal Disk Mark โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับการทดสอบนะครับ Savage สองร้อยสี่สิบ กิก แล้วก็ V สามร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก เทียบกันให้ดูไปเลย เรื่องของเรื่องเลยนะ Kingston เนี่ยเขาส่งมาให้เราเนี่ยเพื่อทำการทดสอบเนี่ยประมาณ สอง เดือน สาม เดือนเห็นจะได้ ไอเราก็เพลินไงมาถึงจับลง Windows นู่นนี่นั่น ใช้มาเนี่ยประมาณ สาม เดือน รู้สึกได้ครับว่าเฮ้ยมันแรงกว่า V สามร้อย ที่เราซื้อมาใช้เอง ก็เลยลองทดสอบดู test ดู เฮ้ยเออมันแรงจริงเว้ย ค่า read ค่าอะไรอะไรมันเยอะกว่าหมดเลย ก็เลยตัดสินใจใช้ตัว HyperX เนี่ยเป็น test bed มานานมากพอสมควรแล้วนะครับ ก็เลยเออเอาสักหน่อยโชว์ของสักนิดนึงนะครับ bundle ก็สวยหรูทีเดียวเลยนะฮะ มันเหมาะกับคนที่ คือคือเอางี้ก่อน ด้วยไซส์ที่มันเป็น สองร้อยสี่สิบ กิกเนี่ยนะครับ มันสามารถใช้แบบ standalone ลูกเดียวโดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวฮาร์ดดิสก์ทั่วไปเลยสำหรับคนที่เล่นเกมนะ โดยที่ไม่ทำงานไม่หวังจะเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เพราะอย่าง System Test Bed ตัวเนี้ยผมลงทั้งซอฟต์แวร์ Benchmark แล้วนะ แล้วก็ตัวเกม จี ที เอ ห้า นะครับ มันยังจะเหลือพื้นที่ว่างเนี่ยในเครื่องเนี่ยอีกประมาณสัก เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย คุณไม่เห็นหรอก ตอนนี้ผมเหลือประมาณ แปดสิบแปด กิก เก้าสิบ กิกนะครับ มี จี ที เอ ห้า แล้วนะ แล้วก็มี benchmark โปรแกรมโปรแกรมเยอะแยะมากมาย คุณสามารถลงเกมได้อีกเกมหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องพึ่งฮาร์ดดิสก์เลยจริงๆ อันนี้คือไซส์ สองร้อยสี่สิบ กิก นะครับ ถัดมาครับเรื่องของความทนทานเนี่ย มันมันยังบอกไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้มาประมาณ สาม เดือน ถ้าเกิดพังเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกแล้วกันว่ามันพัง เออ เอาอย่างนี้ ไม่รู้มันคงลืมกันไปเลยแหละนะครับ ยาวๆกันไป ราคาของตัว Savage สองร้อยสี่สิบ กิกตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย อ่ะ แถมตัว V300 ให้ด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถูกมากแล้วครับสำหรับ SSD ยุคยุคนี้ นะครับ คุณลองเดินดูเลย มีทุกร้านแหละนะครับ Kingston เขากระจายของเขาไปทั่วประเทศอยู่แล้ว ถ้าไม่มีนะครับหาไม่ได้จริงๆ inbox มาหาเราครับนะครับ แล้วคุณเราเราจะตอบคุณว่า J.I.B มี โอเค ตามนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ทุกๆคน ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณ Kingston ด้วยครับ ที่ส่งตัวนี้มาให้กับเราได้ลองเล่น แล้วก็ให้กับเราไว้ใช้ใน test bed ยาวๆเลยแบบนี้ ขอบคุณมากจริงๆครับ เดี๋ยวผมขอตัว Fury ด้วยนะครับ ตัวรองท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้อ่ะลืมบอกตัวนี้เนี่ย Savage เนี่ยมันเป็นตัวท็อปของ SSD จาก Kingston แหละ โอเคนะครับ ขอบคุณ System Test Bed นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้า ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมรับฟัง สุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ